วันนี้จะพาทุกคนมาทำสกิลอาชีพของเกม Wonderland Online ครับผม ขั้นแรกวาร์ปไปที่ฉางอันกันก่อนเตรียมทีมให้พร้อมแล้วก็เข้าวาร์ปที่อยู่ใกล้สุดเลยครับ เสร็จแล้วเดินเข้าไปที่ถ้ำด้านขวาครับ เสร็จแล้วเปิดกล่องครับผมเพื่อไปเอาแผนที่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปที่วาร์ปด้านบนนะครับผมเป็นบนขวามือ เสร็จแล้วก็ได้ต่อสู้กับทหารครับ จากนั้นเนี่ยเราจะได้สู้กับมังกรอีกครั้งผมตรงนี้เตรียมทีมให้ดีๆครับเพราะว่าโหดมาก เมื่อสู้เสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมเตรียมดาวมาด้วย 5 ดาวครับผมเพื่อจะเรียน skill นี้ครับ เสร็จแล้วเราจะได้ skill ของแต่ละอาชีพนะครับผม ซึ่งผมอาชีพอัศวินก็จะได้ skill จิตอัศวิน ของอัศวินจะอยู่ในหมวดสนับสนุนครับ เป็น buff นะครับผมใช้ mana 146 นะครับ เมื่อใช้แล้วเนี่ยจะเป็น ฝั่งเราเนี่ยทั้งหมด 3 คนนะครับ ที่ถูก buff นี้เป็นแถวหน้านะครับ จะไม่โดน skill ใดๆนะครับผมไม่โดน buff ไม่โดน buff ใดๆครับผม เช่นพวกสับสนหลับอะไรประมาณนั้นครับผม จะไม่โดน skill ประเภทนั้นครับ เป็นการ buff หมู่เป็นแถวหน้ากระดาน 3 คนครับ ผมก็บอกไว้ก่อนเกมนี้มันไม่สมดุลครับผมเพราะว่าอาชีพอัศวินเนี่ยมันเก่งครับ เพราะว่ามันได้ speed ทั้งที่เราเนี่ยขี่ม่อนเฉยๆนะครับยังไม่ได้ใส่อานนะ แล้วก็ใส่อานก็ยังเพิ่มอีกนะครับโบนัสอาชีพก็คือ speed บวก 10%แล้วก็ยังขี่ม่อนก็ได้เพิ่มอีกนะครับผม แล้วก็ตอนเวลาที่เราใส่อานเนี่ยก็ยังได้เพิ่มอีกนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นสายไหนก็ไปอัศวินได้หมดเลย แต่ในการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยต้องอัพ SER นำอินนะครับผมถึงจะเปลี่ยนอาชีพนี้ได้ อีกอาชีพหนึ่งที่เก่งรองมาคือนักปราชญ์ครับผมก็คือจะสาบนะครับผม skill ประเภทสาบเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดได้ง่ายผมเช่นพวกหลับแช่แข็งอะไรประมาณนั้น ส่วนนักฆ่าก็เก่งอยู่นะครับผมก็เวลาที่ skill อาชีพเนี่ยโจมตีไปจะเป็นอักษรไว้เนาะให้เราโจมตีไปซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้ความเสียหายรุนแรงขึ้นครับ แต่เพื่อนในกิลด์เขาบอกว่าไอ้ skill เนี่ยถ้าเกิดว่าอาชีพอื่นก็มีเหมือนกันนะ ก็คือแบบ skill ดูดเลือดอะก็แรงพอๆกันแหละ ส่วนคนอื่นเขาบอกว่านะครับผมก็ไม่ได้รู้จริงๆนะเขาบอกว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยมันไม่ค่อยสมดุล เกมนี้มันเกมเก่าแล้วทำให้อาชีพอัศวินเนี่ยมันโกงเป็นพิเศษนะครับ ผมก็เลยเล่นอัศวินนั่นเองครับเอาละวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ